สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสปอยชั้นเอกนะคะ วันนี้แอดก็จะมาสปอยหนังเป็นคลิปแรกนะคะ แล้วก็จะมาสปอยหนัง DEVIL'S POND 2003 นะคะ แอดบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากเก่าแต่แก่นะคะ เงิบจริง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าอย่ามองคนแค่ภายนอก พวกเราหล่อไว้ใจไม่ได้นะคะ คนไม่เยอะแต่ลุ้นฉี่แตกเลย ทุกคน เตรียมกระโถนไว้เลยนะ สงสารนางนะคะ อยู่กับผัวโรคจิตนะคะ หนังเรื่องนี้สอนอะไรให้เรารู้เยอะมาก ในการเลือกและจะอยู่กิน เราควรคิดดีๆก่อนว่าเราจะฝากชีวิตไว้กับใครนะคะ หนังสอนให้เราอย่ามองคนแค่ภายนอก แอดชอบนะคะลุ้นนางเอกให้หนีรอดให้ได้นะคะ ใครจะคิดล่ะว่าตอนจบพระเอกจะเป็นโรคจิต หนังหลอกเรานะคะ ปูทางให้พระเอกเป็นเจ้าชายมาโดยตลอด เป็นคุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เพราะแต่ก่อนมีแต่คนทำให้ นะคะ ต้องไปติดอยู่บนเกาะกับโรคจิตที่เป็นสามีตัวเอง จะออกจากเกาะแห่งนี้ได้อย่างไรนะคะ นั่นคือประเด็นของเรื่องเล่าถึงการเอาชีวิตรอดจากผัวที่ขังคุณไว้กลางน้ำนะคะ จะบอกเลยว่า คลิปนี้เป็นคลิปสปอยนะคะ ไม่ยาวเอาที่แอดจำได้นะคะ หนังไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แค่หลอกเราตอนแรกว่าผู้ชายดีเป็นสุภาพบุรุษหลอกได้แบบเคลิ้มเลยแหละค่ะ สุดท้ายมาเงิบตอนนางเอกรู้ความจริงว่าไม่ใช่อย่างที่ตนคิด เจ้าชายมีแค่เพียงในนิยายเท่านั้น คิดถึงคำแม่ขึ้นมา คิดถึงคำที่ แม่นางบอกขึ้นมาทันทีเลยนะ นางคิดถึงคำของแม่นางบอกขึ้นมาเลย หนังก็ตามที่ แอดเกริ่นมานะคะ ว่ามีลูกคุณหนูคนรวยอยู่ในสังคมไฮโซไม่ต้องทำอะไรเอง มีกินมีใช้ตลอดนางไปตกหลุมชายคนหนึ่งนะคะ ที่หล่อมาดเซอร์ ชายคนนี้หว่านเสน่ห์ใส่นางจนติดกับนะคะ ทั้งคู่เลยแต่งงานกันจากนั้นไม่นานนะคะ แม่ห้ามก็ไม่ฟังจนได้แต่งงานกันในที่สุด เสร็จพิธีฝ่ายชายก็พานางเอกไปยังบ้านกระต๊อบในความทรงจำแต่เด็กๆซึ่งอยู่บนเกาะกลางน้ำ ไปถึงนางเอกก็พบพฤติกรรมแปลกๆมากมายของผัวตัวเองนะคะ ตั้งแต่ชอบทำตัวแปลกๆ ชอบความรุนแรง ระงับอารมณ์ไม่ได้ ลงไม้ลงมือนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ต่างจากคนที่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ตอนแรกพระเอกยึดมือถือ ยึดอะไรทุกอย่างของนางเอกจนหมดนะคะ และเอาโซ่ล่ามนางไว้ให้อยู่แต่บนเกาะ ไม่ต่างจากสัตว์ที่คอยเฝ้าบ้านนะคะ เพราะว่าสามีนางอ่ะกลัวนางหนีกลับบ้านนะคะ ใครเป็นเมียแล้วไม่ต่างอะไรจากเป็นสิ่งของประมาณนั้นนะคะ คือพระเอกอ่ะมันมีปมมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อีนางเอกก็ช็อกเลยนะคะ เสียใจน่าจะฟังคำแม่ตั้งแต่ต้นนะคะ นางก็หาวิธีต่างๆ เพื่อจะออกจากเกาะให้ได้นะคะ แต่นางดันว่ายน้ำไม่เป็น เริ่มพีคแล้ว จะทำไงดีล่ะทีเนี้ย นางก็มองหาเรือหาอะไรก็ได้ที่จะข้ามไปอีกฝั่ง รอผัวเผลอในแต่ละวันนะคะ กว่าผัวนางจะเผลอนางก็แบบคอยหลายชั่วโมงอยู่นะคะ นางก็จะคอยคิดแผนอยู่ตลอดนะคะ หนังมันสนุกตรงนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ว่านางจะวางแผนอย่างไรให้หนีออกจากเกาะไปได้ทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ จนสุดท้ายนางก็หนีไปรอดนะคะ แอดก็ดูมานานแล้วนะ แอดก็จำไม่ได้ตั้งแต่ปี 2005 นะแอดดูอะลืมๆไปบ้างนะคะ นางหนีรอดส่วนผัวนางตายนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลองไปหาดูนะคะ หนังมีพากย์ไทยด้วยนะคะ แต่อาจจะหาดูยากนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแอดก็แบบคลิปแรกมันก็เซอร์ๆอย่างนี้แหละค่ะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนก็เป็นกำลังใจก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ